เคยสงสัยไหมครับว่าอยากเป็นนักลงทุนทำไมต้องรู้จักอัตราดอกเบี้ยนโยบายด้วย เรื่องนี้ไม่รู้ไม่ได้เลยครับ เพราะเรื่องเงินเรื่องใหญ่ สวัสดีครับ ผมเคนจาก Money Buffalo นะครับก่อนจะไปฟังคลิปกันฝากกดไลค์กดแชร์ Money Buffalo กันด้วยนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับเราจะมาเจาะลึกแล้วก็มาคุยกันเรื่องอัตราดอกเบี้ยนโยบายกันนะครับว่าทำไมเป็นนักลงทุนเนี่ยเราต้องสนใจเรื่องของอัตราดอกเบี้ยด้วยก็เราลงทุนหุ้นเราต้องการ capital gain เราต้องการ dividend ไม่ใช่หรอแล้วดอกเบี้ยครับมันเกี่ยวอะไรกับนักลงทุนแบบเราด้วยนะเดี๋ยววันนี้ผมจะมาเจาะลึกให้ฟังกันเลยครับก็ต้องบอกกับทุกคนนะครับว่าในช่วง 2 ปีที่ผ่านมานะครับในช่วงแบบกลางๆโควิดก่อนที่โควิดจะเป็นก่อนที่โควิดจะผ่านไปแล้วกันนะครับเราอยู่ในยุคที่เรียกว่าดอกเบี้ยขาขึ้นมาโดยตลอดนะครับตั้งแต่เดือน3ปี 2022 นะครับอัตราดอกเบี้ยนโยบายนะครับจากทางฝั่งสหรัฐอเมริกาเนี่ยก็เป็นขาขึ้นมาโดยตลอดนะครับก็เลยส่งผลทำให้อัตราดอกเบี้ยทั่วโลกนะครับเป็นขาขึ้นมาโดยตลอดเลยนะครับแล้วก็จนปลายปี 2023 ที่ผ่านมานะครับก็เริ่มมีกระแสว่าเฮ้ยดอกเบี้ยเนี่ยน่าจะสู่ปลายวัฏจักรและน่าจะกำลังเป็นขาลงได้นะครับแล้วก็ปีนี้เนี่ยอีกหนึ่งเรื่องที่เราจะต้องติดตามนะไม่ว่าทุกท่านจะฟังข่าวที่ไหนสื่อต่างประเทศสื่อไทยนะครับอัตราดอกเบี้ยจะลดเมื่อไหร่จะลดอย่างไรเนี่ยเป็นสิ่งที่พูดกันทุกอาทิตย์พูดกันทุกวันเลยครับซึ่งเหตุผลที่นักลงทุนเราเนี่ยจะต้องสนใจเรื่องของอัตราดอกเบี้ยเนี่ยนั่นก็เป็นเพราะว่าอัตราดอกเบี้ยนะครับส่งผลกระทบต่อทุกสินทรัพย์การลงทุนโดยเฉพาะใครที่ลงทุนหุ้นเป็นส่วนใหญ่นะครับยิ่งมีผลกระทบอย่างมากเลยครับและไอ้ด้วยที่มันมีผลกระทบเยอะๆแบบนี้แหละครับจะพูดว่าอัตราดอกเบี้ยเนี่ยเป็นตัวหนึ่งเป็นปัจจัยหนึ่งที่เป็นตัวกำหนดเทรนด์หรือกำหนดแนวโน้มในระยะกลางถึงยาวเนี่ยก็ไม่ใช่เรื่องที่ผิดไปเลยครับซึ่งหนึ่งในหน้าที่ของนักลงทุนที่เราจะต้องหาให้เจอนะครับก็คือสิ่งที่เรียกว่าเทรนด์นั่นเองครับถ้าเราหาเทรนด์เจอแล้วเราเกาะเทรนด์นั้นไปเนี่ยมันก็จะมี quote คำพูดหนึ่งที่เราได้ยินบ่อยๆนะครับคือท่ามกลางพายุนะครับแม้แต่หมูก็บินได้ครับมันเป็นความหมายที่มันลึกซึ้งนะครับแล้วมันก็สะท้อนบอกว่าถ้าเราหาเทรนด์เจอต่อให้เราลงทุนไม่เก่งลงทุนไม่ได้ชำนาญมากนะครับแต่เราเกาะเทรนด์นั้นไปเป็นหมูน้อยๆตัวหนึ่งนะครับก็สามารถทำกำไรท่ามกลางพายุแบบนั้นเราก็บินได้เหมือนกันนั่นเองครับทีนี้ครับเดี๋ยวในคลิปนี้ผมจะมาร้อยเรียงให้ฟังเลยนะครับว่าอัตราดอกเบี้ยมันส่งผลกระทบต่อสินทรัพย์การลงทุนส่งผลกระทบต่อ asset อะไรบ้างนะครับมาที่ตัวแรกกันก่อนนะที่ส่งผลกระทบค่อนข้างชัดและถือว่าเป็นมาตรวัดทางเศรษฐกิจได้เลยนะครับนั่นก็คือเรื่องของค่าเงินนั่นเองครับสมมตินะครับมี2ประเทศมีประเทศ A กับประเทศ B และปัจจัยอื่นคงที่เท่าเดิมนะครับอยู่ๆนะครับประเทศ A เนี่ยมีการขึ้นอัตราดอกเบี้ยแบบเร็วแล้วขึ้นไปแล้ว B อยู่ที่เดิมนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือถ้าทุกคนกำลังฝากเงินอยู่ที่ประเทศ B แล้วทุกคนเห็นว่าประเทศ A เนี่ยครับกำลังขึ้นอัตราดอกเบี้ยเร็วแรงต่อเนื่องแค่เราย้ายเงินจากประเทศ B นะครับไปฝากที่ประเทศ A เนี่ยก็ได้อัตราผลตอบแทนมากขึ้นแล้วนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นนะคนจะเทขายค่าเงินสกุลเงิน B ครับแล้วไปซื้อสกุลเงิน A เพื่อไปฝากเงินนั่นเองครับจะเห็นได้ว่าเมื่อมีการปรับอัตราดอกเบี้ยนะครับไม่ว่าทิศทางไหนทิศทางหนึ่งถ้าปรับขึ้นนะครับแนวโน้มการแข็งค่าค่าเงินของประเทศใดประเทศหนึ่งที่มีการขึ้นอัตราดอกเบี้ยเนี่ยก็จะมีแนวโน้มสูงมากขึ้นนั่นเองครับแต่ว่าทั้งนี้และทั้งนั้นนะครับเรื่องของค่าเงินเนี่ยจริงๆแล้วก็ต้องมองปัจจัยอื่นประกอบด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโครงสร้างประเทศต้นทุนต่างๆตลาดทุนหรือว่าปัจจัยเฉพาะของประเทศนั้นๆนะครับไม่ใช่ว่าขึ้นอัตราดอกเบี้ยไปแล้วปัจจัยอื่นวิ่งวิ่งวิ่งไปนะครับแล้วเราจะเข้าไปฝากเราจะได้กำไรนะครับเพราะไม่เช่นนั้นประเทศที่เกิด hyperinflation อย่างเวเนซุเอลาอย่างลาวอย่างศรีลังกา อย่างอาร์เจนตินาเนี่ยครับที่เราเห็นช่วงที่ผ่านมาที่อัตราเงินเฟ้อสูงๆระดับหลาย 10%นะครับอัตราดอกเบี้ยก็สูงตามนะครับแต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับค่าเงินของประเทศเหล่านี้ก็คืออ่อนค่าไปเรื่อยๆเลยครับดังนั้นมันเกิดสิ่งที่เรียกว่า hyperinflation หรือว่าค่าเงินเสื่อมของประเทศนั้นๆนะดังนั้นถ้าเกิดทุกอย่างคงที่อัตราดอกเบี้ยมีการ diff กันค่าเงินอีกประเทศนึงจะแข็งนั่นเองครับแต่ว่านั้นปัจจุบันตอนนี้ก็ต้องบอกกับทุกคนตามตรงครับว่าค่าเงินอาจจะไม่ได้วิ่งตามอัตราดอกเบี้ยมากนักนะครับแต่ว่าอัตราดอกเบี้ยเนี่ยจะเป็นตัวปรับขึ้นปรับลงเพื่อลดความร้อนแรงของเศรษฐกิจนั่นเองครับทีนี้ครับมีอีกหนึ่งความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างตรงไปตรงมาครับนั่นก็คืออัตราดอกเบี้ยกับตลาดทุนหรือว่าตลาดหุ้นที่เราคุ้นเคยกันเนี่ยแหละครับซึ่งต้องบอกกับทุกคนก่อนนะครับเวลานักลงทุนกลุ่มใหญ่กลุ่มนึงเนี่ยเวลาที่เขาจะเข้าลงทุนหุ้นตัวใดสักตัวหนึ่งเนี่ยครับมันจะมีสิ่งหนึ่งที่เรียกว่าการประเมินมูลค่าหุ้นนะครับซึ่งวิธีการประเมินมูลค่าหุ้นนี้มีหลากหลายวิธีมากครับไม่ว่าจะเป็น CAPM Model DDM Model ต่างๆหรือว่าจะเป็น Gordon Growth Model ต่างๆนะครับหนึ่งในปัจจัยที่อยู่ในสูตรการคำนวณต่างๆเหล่านี้ครับก็คืออัตราดอกเบี้ยครับถ้าทุกคนไปเปิดดูสูตรนะครับจะมีตัว R หรือว่า interest rate อยู่ตรงนั้นเสมอนะครับดังนั้นเมื่อมีการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนะครับสิ่งที่ส่งผลกระทบต่อการประเมินมูลค่าหุ้นโดยตรงนะครับก็คือจะทำให้มูลค่าที่ถูกประเมินได้ลดลงนั่นเองครับซึ่งเหตุผลที่เป็นแบบนั้นนะครับถ้าเกิดให้ทุกคนจินตนาการตามง่ายๆนิดเดียวเองครับก็คือสมมติว่าอัตราดอกเบี้ยมันเพิ่มสูงขึ้นใช่ไหมครับจากเดิมเราฝากเงินได้ 1% อยู่ดีอัตราดอกเบี้ยเพิ่มขึ้นเป็น 5% นะครับแรงจูงใจในการเอาเงินไปลงทุนในหุ้นที่มีสินทรัพย์เสี่ยงสูงเนี่ยมันจะน้อยลงนั่นเองครับพอแรงจูงใจในการลงทุนในหุ้นน้อยลงเงินที่เข้าสู่ตลาดหุ้นก็น้อยลงนะครับดังนั้นราคาที่เขาจะต้องการในการเพื่อไปเข้าซื้อเพื่อไปรับความเสี่ยงเนี่ยมันก็เลยต่ำลงนั่นเองครับดังนั้นยิ่งดอกเบี้ยขึ้นมากเท่าไหร่ตลาดหุ้นราคาก็จะยิ่งลงเหมือนในช่วงที่ผ่านมาเลยครับสำหรับใครที่ฟังมาถึงตรงนี้นะครับอยากจะรบกวนทุกคนจริงๆครับให้กด Subscribe กันให้นิดนึงนะครับเพราะจากข้อมูลหลังบ้านที่ผมไปดูมา 90% นะครับของคนที่ดูคลิปของผมเนี่ยคือยังไม่ได้กด sub กันเลยยังไงอยากให้กด sub เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ทีนี้ครับหรือถ้าจะมองอีกมุมหนึ่งนะครับการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยเนี่ยมันส่งผลต่อตลาดหุ้นโดยตรงเลยครับอยากให้ทุกคนจินตนาการว่าตัวเองเป็นผู้ประกอบการหรือว่าเป็นเจ้าของบริษัทใดบริษัทหนึ่งนะครับแน่นอนว่าเวลาที่เราลงทุนทำงานทำกิจการใดๆก็ตามเนี่ยมันจะมีส่วนที่เป็นหนี้สินที่เรากู้มาเพื่อขยายกิจการด้วยอยู่แล้วโดยส่วนใหญ่บริษัทที่อยู่ในตลาดหลักทรัพย์เนี่ยจะมีการกู้ยืมอยู่แล้วครับดังนั้นพอมีการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนะครับมันจะทำให้ต้นทุนในการดำเนินงานเพิ่มขึ้นแบบชัดเจนเลยครับเพิ่มขึ้นแบบนี้ครับทุกคนสมมติว่าจากเดิมนะครับที่บริษัทเรามีหนี้อยู่100ล้านนะครับเดิมเสียดอกเบี้ยอยู่ 3% 3% ของ100ล้านก็คือ3ล้านถูกไหมครับแล้วถ้าอยู่ๆดีๆเนี่ยดอกเบี้ยมีการปรับเพิ่มขึ้นจาก3เป็น 5% นะครับ ตรงไปตรงมาเลยครับทุกคนจากดอกเบี้ยที่เราต้องจ่าย3ล้านมันจะต้องจ่าย5ล้านต่อปีนั่นเองครับดังนั้นง่ายๆเลยครับทุกคนยิ่งดอกเบี้ยมากขึ้นเท่าไหร่ต้นทุนในการดำเนินงานก็จะยิ่งสูงขึ้นนั่นเองครับแล้วยังไม่แค่นั้นนะครับต้นทุนในการเขาเรียกว่าต้นทุนค่าเสียโอกาสในการนำเงินไปลงทุนเนี่ยก็ยิ่งสูงขึ้นดังนั้นในช่วงภาวะที่ดอกเบี้ยสูงๆนะครับมันก็จะยิ่งเหมือนกับเป็นตัวกระตุ้นให้เราไม่ค่อยอยากจะเขาเรียกว่าไม่ค่อยอยากจะนำเงินไปลงทุนมากนักนะครับเพราะว่าแค่เราฝากเงินเฉยๆก็ได้ 5% 6% แล้วแต่ถ้าเกิดนำเงินไปลงทุนมีทั้งความเสี่ยงมีทั้งต้นทุนทางการเงินที่สูงขึ้นนะแรงจูงใจในการนำเงินไปลงทุนต่อเนี่ยก็จะยิ่งน้อยลงนั้นบริษัทในการเติบโตก็จะต่ำลงในช่วงที่ดอกเบี้ยสูงๆนั่นเองครับมันก็เลยเป็นเหตุผลที่ซ้อนกัน2รอบเลยนะครับว่าเรื่องของการประเมินมูลค่ามันต่ำลงด้วยเหตุผลจากเรื่องของ ไปเอาเงินไปฝากก็ดีกว่าหรือรวมถึงธุรกิจเองนะครับ growth ก็จะต่ำลงในช่วงที่ดอกเบี้ยสูงๆเพราะว่าต้นทุนในการกู้ยืมมันสูงนั่นเองครับแต่ว่าถ้าเป็นดอกเบี้ยเป็นขาลงทุกอย่างก็จะกลับด้านกันนะครับ เรื่องความสัมพันธ์ของดอกเบี้ยยังไม่จบแค่นั้นนะครับถ้าเกิดเราไปมองความสัมพันธ์เรื่องของสินทรัพย์ทางเลือกไม่ว่าจะเป็นทองคำหรือว่าในยุคปัจจุบันนี้อย่างทองคำดิจิทัลอย่างบิตคอยน์เนี่ยก็เริ่มถูกพูดถึงมากขึ้นนะครับเพราะทุกคนลองมองง่ายๆนะครับอย่างทองคำเนี่ยเป็นสินทรัพย์ตัวหนึ่งที่ไม่มีปันผลไม่มีดอกเบี้ยไม่มีผลตอบแทนระหว่างทาง สิ่งที่เราจะได้จากการถือทองคำก็คือ capital gain อย่างเดียวถูกไหมครับในภาวะที่ดอกเบี้ยสูงๆนะครับฝากเงินได้ดอกเบี้ย 5% ความต้องการหรือว่าแรงจูงใจที่จะไปลงทุนทองคำที่ไม่ให้ดอกเบี้ยเลยครับมันก็จะน้อยลงนั่นเองนะเพราะว่าทองคำไม่มีดอกเบี้ยไม่มีปันผลให้แต่ไปฝากเงินทั่วไปไปลงทุนตราสารหนี้ธรรมดาให้ได้ 5% เนี่ยความต้องการในการลงทุนทองคำนะครับก็จะน้อยลงเช่นเดียวกับบิตคอยน์ครับดอกเบี้ยขาขึ้นเป็นผลลบต่อ asset พวกนี้ทั้งนั้นเลยครับแต่ว่าต้องบอกกับทุกคนก่อนนะครับถ้าใครจะลงทุนทองคำจะลงทุนบิตคอยน์ก็ตามเนี่ยมันมีปัจจัยเฉพาะตัวของเขานะครับหรืออย่างทองคำเนี่ยเวลาที่เรามองเนี่ยเราก็ไม่ได้สามารถมองแค่เรื่องของผลตอบแทนหรือว่าอัตราดอกเบี้ยนโยบายได้นะครับจริงๆถ้าอยากลงทุนทองคำเขาจะมองสิ่งที่เรียกว่า real yield กันครับ real yield ก็คืออัตราผลตอบแทนหรือดอกเบี้ยที่เราเห็นเนี่ยครับลบด้วยอัตราเงินเฟ้อนะครับถ้า real yield ติดลบทองคำก็ยัง perform ได้ดีครับ อย่างเช่นตอนนี้ถึงแม้ว่าอัตราดอกเบี้ยจะอยู่ที่ 5%นะครับ แต่ถ้าอัตราเงินเฟ้ออยู่ที่ 7%นั่นแปลว่า5ลบ7มันเท่ากับลบ2ถูกไหมครับ ในภาวะที่ real yield ลบ2แบบนี้ทองคำนี่เรียกว่าชุ่มชื้นเลยครับ ก็คือถือไปมันช่วย hedge เงินเฟ้อได้ ผลตอบแทนที่เกิดขึ้นจากทองคำมันก็มีโอกาสมากกว่าอัตราดอกเบี้ยที่ได้รับนั่นเองครับ ซึ่งต้องบอกกับทุกคนนะครับอัตราดอกเบี้ยมันเป็นเครื่องมือของธนาคารกลางนะครับที่เอาไว้เรียกว่าช่วยผ่อนหนักเป็นเบา แต่ไม่ได้มีหน้าที่ในการกำหนดทิศทางนะครับ เพราะว่าหน้าที่หลักของธนาคารกลางทั่วโลกคือทำให้คนในระบบเศรษฐกิจเนี่ยสามารถปรับตัวเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปในระบบเศรษฐกิจได้ ไม่ใช่เป็นการกำหนดทิศทางนะครับ ดังนั้นนะครับส่วนตัวเองผมเชื่อว่าในภาวะที่มีดอกเบี้ยขึ้นเดี๋ยวสักพักในอนาคตมันก็จะลง พอลงในอนาคตสักพักเดี๋ยวมันก็จะกลับมาขึ้นใหม่เสมอนะครับตามเศรษฐกิจที่มันมีขึ้นลง เป็นอย่างนี้มาโดยตลอดเลยครับซึ่งแน่นอนครับจากที่เราคุยมาโดยตลอดเนี่ยเราจะเห็นได้ว่าการที่อัตราดอกเบี้ยขึ้นอัตราดอกเบี้ยลงเนี่ยมันส่งผลต่อสินทรัพย์ต่างๆ ในแง่มุมที่แตกต่างกันไปนะครับดังนั้นหมายความว่าถ้าเราสามารถคาดการณ์อัตราดอกเบี้ยล่วงหน้า หรือว่าพอมองเห็นภาพระยะยาวๆคร่าวๆนะครับการ move asset หรือว่าการเปลี่ยนสินทรัพย์การลงทุนไปเรื่อยๆ เพื่อจับเทรนด์ต่างๆไปเรื่อยๆเนี่ยมันจะทำได้ง่ายมากขึ้นนั่นเองครับในช่วงที่ดอกเบี้ยขึ้นแน่นอนครับว่าสินทรัพย์ที่มัน perform ก็จะแตกต่างออกไปในช่วงที่ดอกเบี้ยลงอย่างหุ้น growth ที่พวกนี้ก็จะ perform ได้ดีนะคำถามที่น่าสนใจคือในแต่ละช่วงเวลาเราจะลงทุนอะไรเราจะจัดพอร์ตอย่างไรดีนะครับมาดูตัวนี้กันครับ สิ่งที่เรียกว่า investment clock ครับ ซึ่งตัวรูป investment clock นะครับผมค่อนข้างชอบมากๆแล้วผมใช้เป็นแผนการลงทุนส่วนตัวเนี่ยครับในการมองภาพใหญ่ๆ ไม่มองภาพเล็กนะครับ เน้นมองภาพใหญ่ 7-8 ปีเมื่อก่อน แต่ว่าเดี๋ยวนี้ผมว่า cycle มันสั้นลงนะครับ แต่ว่าลองนำไปประยุกต์ใช้กันดูนะครับ เวลาผมใช้ investment clock นะผมจะเปิด 2 ภาพเทียบกัน ภาพแรกนะครับคือภาพ investment clock จาก Google นะครับ อีกภาพหนึ่งคือ investment clock จาก Fidelity นะครับ ถ้าทุกท่านเอา 2 ภาพนี้มาซ้อนกันนะครับ ทุกท่านจะเห็นวัฏจักรของเศรษฐกิจและสินทรัพย์ที่สามารถลงทุนได้พร้อม ๆ กันไปเลยครับ อย่างตัวแรกนะครับ ถ้าเกิดให้ทุกคนมาดูที่ประมาณเลข1นาฬิกาที่เลข1นะครับ ทุกท่านจะเห็นว่าในภาพของ Yahoo เนี่ยครับมันจะเขียนว่า rising interest rates ก็คือการขึ้นอัตราดอกเบี้ย ทุกท่านจะเห็นไหมครับในช่วงที่ขึ้นอัตราดอกเบี้ยเนี่ยมันจะเป็นช่วงที่เศรษฐกิจเริ่ม slow down เริ่มชะลอตัวนะครับ สินทรัพย์ที่สามารถ perform ได้ดีในช่วงนี้นะครับ ก็คือสิ่งที่เป็นเรียกว่า commodity พวกหุ้นวัฏจักรหรือว่าพวก value stock ต่างๆนะครับ ก็จะสามารถ perform ได้ดีในช่วงเวลานี้นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดทุกคนมองภาพไปที่ 7 นาฬิกาครับมาอีกครึ่งหนึ่ง7นาฬิกานะครับ ทุกท่านก็จะเริ่มเห็นคำว่า falling interest rates นะครับ หรือว่าอัตราดอกเบี้ยที่เป็นขาลงนั่นเองครับ ดังนั้นในช่วงที่อัตราเป็นดอกเบี้ยขาลงนะครับ พวก bond defensive stock growth stock นะครับ หรือว่าในช่วงที่มันเป็น boom cycle ผ่านเลข 9 ขึ้นไปนะครับ ทุกท่านก็จะเห็นได้ว่าพวก cyclical stock growth stock เนี่ย performance ได้ดีมากๆนะครับ ถ้าทุกคนลองย้อนอดีตกลับไป สักเล็กน้อยช่วงที่มันมีการ ขึ้นอัตราดอกเบี้ยตอนช่วงมีนา 2022 นะครับ ตอน 1 นาฬิกาจากรูปของ Yahoo นะครับ ทุกคนจะเห็นใช่ไหมว่าพอมีการขึ้นอัตราดอกเบี้ย พอมาเลข 2 ราคาหุ้นตก ถูกไหมครับ อันที่ 3 commodity price ตกนะครับ อันที่ 4 ทุนสำรองระหว่างประเทศลดลง พอมันที่ 5 เกิดสิ่งที่เรียกว่า tighten money หรือว่า QT นะครับ ทุกคนลองไล่เรียงไทม์ไลน์ดีๆนะครับว่ามันตรงเป๊ะอย่างที่เขาบอกไว้เลยนะครับทุกคนลองกลับไปไล่ข่าวดูดีๆนะครับ ดังนั้นในช่วงตอนนี้ครับผมเดานะครับว่าเราอยู่ในช่วงประมาณ5โมงเย็นถึงเกือบเหลือบๆจะ6โมงแล้วว่าถ้าเกิดตอนนี้เราเริ่มเห็นราคาอสังหาริมทรัพย์เริ่มลงเริ่มปรับตัวนะครับ และเดี๋ยวเราจะเห็นจุดต่ำสุดของ recession เนี่ยจะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่ออสังหาปรับตัวลดลงนั่นเองครับ พอถึงจุดที่ต่ำสุดของ recession เมื่อไหร่นะครับ เราจะเห็นสิ่งที่เรียกว่าการปรับลดอัตราดอกเบี้ยนะครับ ดังนั้นพอถึงช่วงที่เรียกว่าปรับลดอัตราดอกเบี้ยเมื่อไหร่นะครับ หน้าตาของพอร์ตการลงทุนเราจะต้องเปลี่ยนไปครับ ก็คือจากเดิมที่เราถือเงินสดเยอะใช่ไหมครับ ช่วงที่ผ่านมา defensive stock หรือว่าพวก value stock ต่างๆครับ ภาพก็ต้องเปลี่ยนเลยครับ เราจะต้องไปถือบอลมากขึ้น เราต้องไปถือ defensive stock มากขึ้น เราต้องไปถือ growth stock มากขึ้นนะครับ ดังนั้นในช่วงที่ทุกคนเห็นว่าข่าวอัตราดอกเบี้ยขาลงเริ่มมาในช่วงปลายปีที่แล้วเนี่ย ตราสารหนี้เริ่มกลับมานะครับ หุ้น tech วิ่งกระจุยกระจายในช่วงที่ผ่านมาเห็นไหมว่า NASDAQ S&P ทำ all time high ได้เนี่ย เพราะว่าข่าวเรื่องนี้ครับว่าเศรษฐกิจพยายามจะผลักดันตัวเองผ่านเลข 6 ขึ้นเลข 7 ให้ได้นะครับ เพื่อให้เกิดการลดอัตราดอกเบี้ยนะครับ ซึ่งถ้าเกิดหลังจากนี้นะครับ เราลองตามเรื่องของ investment clock ดูนะครับ นาฬิกามันจะค่อยๆดีดไปเรื่อยๆครับ ดีดไปเรื่อยๆ แล้วหน้าตาของพอร์ตเราก็จะเปลี่ยนไปตามนาฬิกาที่มันวิ่งไปนะครับ ดังนั้นเวลาที่เรามองภาพการลงทุนนะครับ อย่างแรกเลยคือทุกท่านจะต้องมองภาพกว้างให้เจอก่อนว่าตอนนี้เราอยู่ส่วนไหนอยู่ตรงไหนของวัฏจักรเศรษฐกิจนะครับ และในแต่ละช่วงและตอนของเศรษฐกิจนะครับ มันก็จะมีตัวที่ทำ performance ที่ดีที่แตกต่างกัน ดังนั้นถ้าเราโยก asset ได้ถูกนะครับ เราจะลงทุนง่ายลงทุนสบายมากขึ้นนะครับ ถ้าเราลงทุนสวนเทรนด์นะ ผมเชื่อว่าต้องมีท่านใดที่เคยลงทุนสวนเทรนด์แน่นอน มันจะค่อนข้างเหนื่อย ความแม่นยำมันจะน้อยมากกว่าการเกาะเทรนด์นะครับ ดังนั้นถ้าเกิดใครที่เพิ่งเริ่มต้นลงทุนยังไม่ได้แม่นยำมากนัก ผมแนะนำว่าให้มองภาพใหญ่ให้เจอนะครับ แล้วมองว่า asset ไหนจะ performance ได้ดี ซึ่งอัตราดอกเบี้ยนะครับเป็นตัวหนึ่งที่กำหนดเทรนด์ได้ดีมากๆนะครับ อัตราดอกเบี้ยขึ้น สินทรัพย์ที่ performance ได้ดีก็จะเป็นครึ่งขวาของกราฟ fidelity นะครับ ส่วนอัตราดอกเบี้ยขาลงก็จะเป็นครึ่งซ้ายเป็นพวกหุ้นเป็นพวก growth stock ต่างๆ ที่สามารถทำ performance ได้ดีนั่นเองครับ เชื่อว่าทุกคนน่าจะเห็นภาพแล้วนะครับว่าอัตราดอกเบี้ยเนี่ยมีความสำคัญต่อการลงทุนต่อการจัดพอร์ตเราขนาดไหนนะครับยิ่งเราเห็นภาพกว้างชัดมากเท่าไหร่ สัดส่วนในการลงทุนของหน้าตาของพอร์ตการลงทุนเราเนี่ยก็จะยิ่งเปลี่ยนไปตามภาพกว้างที่เกิดขึ้นครับแล้วถ้าเราสามารถหาเทรนด์เจอค่อยๆเกาะเทรนด์ไปนะครับกลับมาที่คำเดิมเลยครับท่ามกลางพายุแม้แต่หมูก็บินได้นะครับไม่แน่ใจว่าเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงกันบ้างคิดว่าอัตราดอกเบี้ยส่งผลกระทบอย่างไร หรือว่าในช่วงเวลานี้มีแนวโน้ม หรือว่ามีไอเดียในการจัดพอร์ตแบบไหนอยากให้คอมเมนต์พูดคุยกันนิดนึงนะครับไว้เผื่อผมจะลอกไอเดียไปปรับพอร์ตของตัวเองบ้างนั่นเองครับทุกท่านนะครับอยากให้ทุกท่านฝากกดไลค์กดแชร์ Money Buffalo นะครับไว้เดี๋ยวผมจะหาเรื่องราวการเงินที่มีประโยชน์ต่อการจัดสรรเงินในแต่ละปีในแต่ละวันเนี่ยเอามาแบ่งปันทุกคนอีกแน่นอนครับ